และแล้วนะสี่กุมารของเราก็ได้ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะไปก่อนหน้านั้น2คันแล้วถูกไหมนี่คันที่3อยู่นี่สวยๆเลยนะพามาดูสภาพภายในหน่อยตอนนั้นบอกเลยว่าหาเจ้าของนานมากนะแต่ตอนนี้พอออกจะออกทีเดียวก็แม่งออกกันหมดเลยว่ะ นะอันนี้เป็นเบาะวีตัวท็อปเกียร์ออโต้ไมล์น้อยนะไมล์แค่แสนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับผมอันนี้มีเจ้าของเรียบร้อยไอ้คันนั้นสีดำ1ใน4กุมารไปแล้วเหมือนกันนะครับโอ้โหแล้วมันเหลือคันไหนบ้างเดี๋ยวผมพามาดูแล้วกันคันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับตัวท็อปต้องตัวท็อปดิสีดำมันมีแต่ตัวท็อปอะหรือว่าใครจะรอสีดำรอก่อนนะลูกค้านะมานี่จอดอยู่2หน่อ3หน่ออุ้ย3หน่อสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยนะลูกค้าตัวท็อปหมดเลย3คันครับตัว V หมดเลยนะสีขาว Ventury ใครหาอยู่รถตู้ไว้ใช้ในครอบครัว11ที่นั่งภาษีปีละ1,000 กว่าบาทจัดได้จัดนะพี่นะตอนนี้พูดตรงๆนะครับว่า Ventury กำลังเป็นที่นิยมในตลาดมากนะเพราะว่า SUV อ่ะภาษีปีหนึ่งมันแพงนั่งได้น้อยใช้งานไม่ค่อยคุ้มค่าคนเลยหนีมา Ventury ซะส่วนใหญ่นะครับผมนะเช่นคันแรกคันนี้ขอโชว์สักคันแล้วกันนะ Ventury คันนี้เป็นปี 2017 ค่าตัวอยู่ที่ 799 เครื่อง 3,000 ดีเซลไปกันได้ถึง11 คนครับผมแถมภาษีปีละ1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองติดประตูไฟฟ้า2ฝั่งซ้ายขวาครับผมนะเบาะหมุนได้180 องศาแถมเป็นเบาะนวดนะครับสำหรับคู่หน้านี่นะสนใจดูคันจริงก็เข้ามาได้เลยนะครับที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับผมนะช้างหมดอดนะจ๊ะเพราะตอนนี้เริ่มขาดตลาดแล้วนะครับผมนะไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ